ตะกร้าสินค้าเป็นการเก็บข้อมูลสินค้าที่เลือกไว้ เพื่อให้ง่ายต่อการเปลี่ยนแปลง จนกว่าผู้ซื้อจะทำการยืนยันการสั่งซื้อค่ะ เมื่อผู้ใช้งานทำการเลือกสินค้าไว้แล้ว สามารถเข้าไปดูสินค้าทั้งหมดได้ที่เมนูตะกร้าสินค้า ระบบจะแสดงรายการสินค้าทั้งหมด โดยข้อจำกัดของการเลือกสินค้าจะสามารถเพิ่มได้สูงสุด 10 ชิ้นเท่านั้นค่ะ ส่วนในหน้าจอของตะกร้าสินค้า จะแสดงรายการสินค้าแต่ละรายการ โดยแต่ละรายการจะแสดงชื่อสินค้า ราคา กรณีสินค้านั้นๆมีการลดราคา ระบบจะแสดงส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ด้วยค่ะ ถ้าหากผู้ใช้งานต้องการลดจำนวนหรือเพิ่มจำนวน สามารถกดปุ่มลบหรือบวกได้เลยค่ะ และถ้าหากกดเพิ่มสินค้าเกินจำนวน 10 ชิ้น จะมีป๊อปอัพแจ้งเตือน ผู้ใช้งานจะไม่สามารถสั่งซื้อสินค้าเกินจำนวนได้ค่ะ กรณีต้องการลบรายการสินค้าออก สามารถกดที่ปุ่มรูปถังขยะ แล้วจะมีป๊อปอัพแจ้งเตือนให้ยืนยันการลบสินค้า แล้วกดยืนยันได้เลยค่ะ ถ้าหากมีโค้ดส่วนลด ก็สามารถทำการค้นหาจากคูปองของฉันได้อีกด้วยค่ะ และในกรณีที่ต้องการลบสินค้าหลาย ๆ รายการ สามารถกดปุ่มแก้ไข แล้วทำการกดเช็คถูกหน้ารายการที่ต้องการ แล้วทำการกดลบได้เลยค่ะ จากนั้นกดปุ่มเสร็จสิ้นอีกครั้งค่ะ ในขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้า ให้ผู้ใช้งานกดปุ่มสั่งซื้อ ระบบจะแสดงรายละเอียดคำสั่งซื้ออีกครั้ง ผู้ใช้งานก็สามารถตรวจสอบรายการสินค้า ที่อยู่จัดส่ง ส่วนตัวเลือกจัดส่ง ระบบจะคำนวณค่าจัดส่งตามประเทศจากที่อยู่จัดส่งที่ระบุเลยค่ะ ส่วนวิธีการชำระเงิน ผู้ใช้งานก็สามารถชำระได้หลายวิธี 1. ชำระด้วย QR Code 2. ชำระด้วยบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิต และ 3. ชำระด้วย DR Point ค่ะ ต่อไป ถ้าหากผู้ใช้งานต้องการใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบด้วย ให้เลื่อนสวิตช์ปุ่มไปด้านขวาได้เลยค่ะ จากนั้นให้ทำการตรวจสอบรายละเอียดอีกครั้ง ถ้าหากมีโค้ดส่วนลดค่าจัดส่ง ก็สามารถทำการเพิ่มได้เลยค่ะ ถ้าหากตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มชำระเงิน จะมีป๊อปอัพแสดงชำระเงินสำเร็จ กดยืนยันอีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็ทำการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อต้องการตรวจสอบรายการสั่งซื้อ สามารถเข้าไปที่เมนูบัญชี เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง เลือกทั้งหมด ระบบก็จะแสดงชื่อผู้รับสินค้า รหัสออเดอร์ จำนวนเงิน และสถานะออเดอร์ค่ะ และเมื่อต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยค่ะ ถ้าหากผู้ใช้งานมีข้อสงสัย หรือติดปัญหาส่วนอื่นเพิ่มเติม สามารถติดต่อทีมงานตามช่องทางดังนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ